สวัสดีค่ะพบก,กับเพื่อนเต็นสกิพัฒน์ออโต้นะคะลูกค้าวันนี้เพิ่งจะพาลูกค้ามาชมโตโยต้าอันตินะคะเครื่อง 1.6G นะคะคันนี้นะคะแล้วขายอยู่ที่459,000บาทนะคะลูกค้าเป็นรถปี16นะคะส,สวยๆกันอย่างนี้เลยนะคะสภาพเดิมๆนะคะสีเดิมโรงงานนะคะรถของเราไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีน้ำท่วม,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 มแน่นอนนะคะก่อนไปชมตู้รถนะคะฝากกดไล กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมตัวลถกันเลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นหลอดไฟไอเดียอย่างนี้เลยนะคะส,สวยๆเลยนะคะลูกค้าสีเดิมโรงงานนะคะกระจังหน้าเดิมๆนะคะจดทะเบียนลงเออจดทะเบียนเป็นเข้ากรุงเทพให้นะคะลูกค้ามาพร้อมกับ แม็กเดิมโรงงานนะคะยางใหม่นะคะทั้งสี่เส้นเลยโลโก้เดิมๆจากสูงนะคะสวยๆกันแบบนี้เลยลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะเดี๋ยวพิ่งทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะนี่คะสวยๆเลยภายในใหม่มากนะคะลูกค้าน้องๆใบแดงเลยเนาะ,ะเดี๋ยวเพิ่งจะพาไปชมภายในนะคะ ตกปรับไฟฟ้านะคะภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะลูกค้ากลุ่มฟู้งสตาร์ทนะคะฟังก์ชันที่พงม,มาไัยนะคะมีจอให้นะคะใช้งานได้จริงนะคะ FMAM นะคะหรือไม่เชื่อมต่อบลูทูธนะคะตัวนี้แอร์แบก ABS พร้อมนะคะลูกค้านี่สวยกันเลยใหม่ๆกันอย่างนี้เลยนะคะย้ำราคากันอีกทีนะคะราคาอยู่ที่4 0ซน59,000บาทเท่านั้นนะคะ ีลูกค้าท่านไหนที่อยากเป็นเจ้าของนะคะทักมาคุยรายละเอียดก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปจอสวัสดีค่ะ